ไอวาสิงโต
ไฮยีน่า
คน แฟนๆยิ้มหวานกันยิ้มหวาน สวัสดีค่ะวัน
สวัสดีครับ
วันนี้เจอกันอีกแล้วกับช่อง Mommyeverywhere
Everywhere ยูฮู
ตอนนี้เรามากันที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะ ที่เนี่ยเขาจะมีสองโซนคือโซนสีเขียวกับโซนสีชมพู สีเขียวคือโซนนี้ กับโซนสีชมพูคืออันนี้เลย
ครับ
แต่สัตว์ส่วนใหญ่อะเขาจะอยู่ที่โซนสีเขียวอะป๊าตอนนี้เราเดินเข้ามาแล้ว บัตรเมื่อกี้ที่ซื้อคนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แล้วก็จะมีค่าที่จอดรถแปดสิบบาท
อ่าแล้วไอ้ตัวเล็กเราไปไหนเนี่ย
ทิ้งไปแล้ว
ทิ้งไปเลยฮะ
นี่ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ศูนย์เช่าบริการรถกอล์ฟ เราจะไปเช่ารถกอล์ฟเพราะว่า น่าจะเดินไม่ไหวอะ
มันทำไมอ่ะ
มันใหญ่มากที่รัก
โอ้โห
นี่ไงเจอแล้วเหล่าบรรดารถกอล์ฟทั้งหลาย ทุกคนเจอลิง เอ้ยชะนีเราได้รถแล้วสองชั่วโมง ไม่ใช่ไม่ใช่เอาใหม่
เอาดิ
นี่ตอนนี้เราได้รถกอล์ฟมาแล้วนะคะสองชั่วโมงแรกห้าร้อยบาท
ค่าประกันภัยห้าสิบบาท
มันก็จะเป็นบัตรแบบนี้เลยไปคันนี้ของเราใช่ไหม
ใช่ครับ
ไป
อึ๊บ
อ่ากุญแจเสียบนี่เลยครับ เสียบแล้วบิดเปิดเลย
ขับเอง
ครับเดินหน้าถอยหลังต้องการเกียร์ว่างนะครับถ้ารถมีปัญหาโทรเบอร์หน้ารถนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้ไฟเลี้ยว
ครับ
รถจอดสนิทเบรกจะล็อกให้อัตโนมัติ
ครับขอบคุณครับไปแล
เย้
วยูฮู
้
ตอนนี้เราก็กำลังมารับสมาชิกของเราอีกสองท่านนะฮะกระลิงหนึ่งตัวครับ
เย้เย
วันนี้ก็มาพร้อม้กับคุณพ่อแล้วก็
คุณย่า
ว้าว
ขึ้นรถเลยค่ะนี่ตรงนี้ก็มีอีกสองตัวป้ามันเล่นน้ำอยู่
นั่งหลังกันเลยนั่งหลังกันเลย อุ้ย
เห็นยัง
ไหน
แน่เล่นน้ำอุ้ยเจอลิง
เฮ้ยเอวา
ลิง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 
ลิงอุ้ยฮัลโหลจิ้มมาจิ้มมา
เจ๊กเจ๊ก
จิ้มจิ้ม
โอ้ยยายยายยายเอ้ยไปเอ้ยหุย
โอ้ย เฮ้ย
โซนต่อไปคือโซนยีราฟ
กำลังจะไป ว้าว
ยีราฟคอยาว
เฮ้ ย
เอวาเมียแคททำไง เมียแคททำไง
กุ้งเป็นเมียแคทตอนนี้เราอยู่โซนสัตว์ของแอฟริกาเนาะ มันก็จะมีตัว blackbuck nyala Blue wildebeest waterbuck ตัวอีแลนด์ ยีราฟแล้วก็ม้าลาย เสียงอะไรอะเอวาสิงโต อุ้ยได้ยินไหม พะเอวาไปดูสิงโตเร็ว ในสิงโตทำไงเอวา
ที่เราทำไงเราทำทำทำได้อ่า
เอ้ยขอดู ครูสิงโต นายสิงโตครูไงครูครูสิงโตดิ
นี่อันนี้ meerkat ฮัลโหล กำลังนอนอยู่เลย มาถ่ายเราทำไม ใช่ไหม ตอนนี้เราออกจากโซนแอฟริกาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่โซน
อ่า Lemur Island ค่ะ มีตัวลีเมอร์เต็มไปหมดเลย
เฮ้ยนี่ตัวอะไรวะน่ะ
นะ
ตัวอย่างว่า
น่ารัก
<laughs> เอวารู้จักไหม
เนี่ย รู้ว่ารู้น้องดูบ่อยใช่ไหมดูไม่ดู
รู้ ไม่บ่อย
เอาสรุปดูแล้วไม่ดู
นี่ลีเมอร์หางแหวน จบโซนลีเมอร์แล้วเราก็ไปต่อกันที่ rhino นี่กำลังกินอาหารเลย เจอฟลามิงโก้แล้ว ไหนฟลามิงโก้ทำไง
แต่ทำท่าฟลามิงโก้ก่อน
โอ้โห ต่อไปเราไปบ่อหมีกันนะคะ นี่ไปเจอหมีควายหมีควายสี
ดำ
ในหมีควายวะ
ไม่เห็นอ่ะ
เห็นหมีควายไหม เอ้าจะเดินหนีทำไมเนี่ย ไหนหมีอยู่ไหนเอวา
เออชัดแล้วเนี่ย
ตัวอะไรนะพ่อ
ไฮยีน่า
หุยนี่มัน มันขู่จริงนะเสียงจริงนะทุกคน
ถ้าเจอในป้านะกลัวนะ
เอวาอยู่กับพี่เสือเลยไหม
ไม่อยู่ค่ะ
ไม่อยู่ นี่คือแพะภูเขา
ยาฮู เห็นปะน้องเห็นปะ
แพะภูเขาอยู่ที่ไหนอาศัยอยู่ที่ไหน
อาศัยอยู่ในเขาเขียว
เออพูดถูกมาก
มี มันเคี้ยว
แพ้ร้องไงลูก
ไปร้องไงลูก
แม่ ตอนนี้เรามาโซนสีชมพูแล้วนะ
ขาข้าวอ่ะ ขาข้าวน่าจะวัวแดงขาข้าวอ่ะ
ว้าววัวแดงขาขาว
ไปดูวัวแดงกัน แต่แดนแต่แดนแต่แดน หุย หุยมันลงมาข้างล่างได้ด้วยอ่ะ จ๋า
อ๋อ
อ๋อป้อนป๊าป๊าเหรอ <laughs> ป้อนป๊าป๊า
อุ้ย
อ้าวทะเลาะกันไปแล้วล่าสุด
อืม
โอ้โห happy ประมาณนี้ กระเป๋ากระเป๋าจะล่น ห่วงกระเป๋า โอ้โหโอ้โหโอ้โหกระเป๋าสวย เอวาเราดูสัตว์เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นเราไปกินข้าวกันก่อนโอเคไหม แล้วเดี๋ยวเราเข้าโรงแรมนะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านปูเป็น ป๊าป๊ากินไม่ต้องรอใคร ลูกสาวหลับไปแล้วค่ะ เรียบร้อย สลบ
เอาเลย เอาครับ
พอได้กิน
พอ
เนื้อปลาครับ สดมาก
ฮะ
เนื้อปลาสดมากเลย
แล้วอร่อยปะ
อร่อยมันมีความไหมเนี่ย กลมกล่อม
แต่ไอ้พี่กินลอง
เนื้อแน่นมาก ยอด
นี่คือสภาพโต๊ะหลังจากที่เรากินกันครับ
มันต้อง before และ after ไหม
ตอนนี้คุณพ่อก็เริ่มนิ่งแล้วครับ จากตอนแรกที่จ้วงแล้วจ้วงอีก ตอนนี้เริ่มอืดแล้วครับ ตอนนี้เป็นสภาพบรรยากาศ
ทานสู้ลูกชายไม่ได้ ผมลูกผมก็ประมาณเศษหนึ่ง ส่วนสี่ ของเอวาจะแยกเอวา เอวา
วิวกินข้าวของเราเช้านี้ พี่ปลาฉลาม ตอนนี้เอวาอยู่ที่ มองช้างคาเฟ่ ใครมาดูพี่ช้างแฟนๆ เราซื้ออาหารไปป้อนพี่ช้างกัน นี่ตะกร้า
แฟนๆ
ไหนตะกร้าละหนึ่งร้อยบาท ไปไปดูกันเลย
พอดูคนชอบดิ
แฟนแฟน
ใจไปแล้ว
ไม่กระพริบเลยนะตา
หายใจเลย
นี่มาเจอพี่ช้าง
จะร้องไห้
เอวาช้าง แฟนแฟนยิ้มหวานกันยิ้มหวาน เอวา
ไม่กลัว
อาปะอาปะเอวาป้อนช้างแฟนแฟนนะ
โอ้แฟนๆพี่น่ารักอ่ะ
โอ้โหพี่ช้างแฟนแฟน
โอ้โห เขาไม่น่ากลัวเห็นไหมป๊าป๊าก็จับ พี่ช้างโอ้โห ไอวาชอบไหม ชอบอ่ะจับพี่ช้างมั้งโอ้โห ไอวาให้
เฮ้ยกินเร็วจัดเลยอ่ะพี่ให้เขาหน่อยเดียวเหรอ นี่เราเข้ามาในร้านแล้วนะคะเขาจะมีมุมถ่ายรูปให้ตรงนี้ อ่า เสร็จแล้วเราก็จะไปสั่งกาแฟกัน เมนูพิเศษของที่นี่นะคะเขาจะมีตัวอเมริกาโน่น้ำอ้อย แล้วเขาก็จะมีการแสดงเป็นพวกโชว์อาบน้ำช้างแล้วก็แฟนตาซีโชว์ที่นี่เขาจะไม่มีค่าเข้านะคะเขาก็จะให้เราออเดอร์เครื่องดื่ม คนละหนึ่งออเดอร์แล้วก็จะเข้ามาดูโชว์ได้เลย อันนี้เป็นแฟนตาซีโชว์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่า เขาจะมีช้างให้นั่งด้วย จะเป็นยังไงไปดูกันเลย นี่ก็จะเป็นวิวดูช้าง นี่คุณพ่อก็จะเทควิวเบาๆ
This time, thank you, Bon voyage and สวัสดี การแสดงของเราได้จบลงแล้ว
อร่อยไหม
เฮ้ยอร่อย มันคือมันเอากาแฟดำอะมาใส่กับ ถ้าปกติเขาจะใส่ไซรัปไงแต่นี่เขาใส่อ้อย
อืม
มันก็หอมดิหอม
มองช้างคาเฟ่ เอว่าเห็นช้างแปนๆไหม แปนๆ
น่ารัก
เอวา เป็นไงเอวาช้างล้างหน้าให้เหรอ เอวาช้างล้างหน้าให้เหรอ
น่ารักอะ แป้นๆทำไง
แปนๆทำไงแปนๆล้างหน้า
มีแต่นี่
นี่ จริงๆรู้ว่าตัวจริงมาแล้ว
มีแต่นี่ มีแต่นี่
เนี่ย จิ๊บจิ๊บนกจิ๊บจิ๊บกับกุ้งกุ้ง
ให้ตัวแค่เป็นกุ้ง
น้องมันหนี
ทำไมน้องไม่หนีบ
นี่เมื่อกี้เราถ่ายรูปกับพี่ช้าง
โอ้โหเอวาชอบไหม ชอบ
เอวาก็ดู เอวาดูทางนี้
โอ้โห
ชอบไหมเอาไหม จ้าจ้ายัง มาบอกโอ้โหน่าจะอิ่มนะคนเนี้ย
ว้าว เฮ้ย ครับ โอเค อืม โอเคมันไม่เคยรัดคอใคร
ตอนนี้เราอยู่กันที่
แม่ก็ดูบอก
บ้านน้ำเคียงดินเรามาแวะกินข้าวกันก่อนกลับบ้าน
แต่แม่ก็บอก
หูตาตื่นเลยนะ ฟลามิงโก้นะ
โห
นั่นน่ะนั่นน่ะใส่รองเท้าก่อนไหม ชอบไหม กราบกราบ <laughs> โอ้เขาวิ่งแข่งกัน <laughs> ว้าว
ผมไม่ได้นักธุรกิจ รู้ไหมผม
<laughs>
สำหรับวันนี้ทริปวันหยุดก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย
ทริปหน้าเสาร์อาทิตย์ใหม่
บ๊ายบาย
โอเคไหม
เจอกันใหม่
จัดไป
บ๊ายบาย เจอกันใหม่ทริปหน้าอยากให้ไปที่ไหน คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เอวาเอวากำลังจะแยกไอติมมาบีแล้วอ้อย